จะละหมาดก็ละหมาดพร้อมกับสุญูดด้วยความสำนึกถึงการเป็นบ่าวที่ยอมจำนนมากๆการกล่าวอิสติฆฟาร์การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เนี่ยให้หมั่นได้ทำเพราะนั่นคือการทำให้แต่ละวันของเราเนี่ยมีคุณค่าและสามารถเป็นสาเหตุในการส่งตัวเราเนี่ยผ่านไปอยู่สู่ชีวิตที่นิรันดร์อย่างมีความสุข ที่สุดแล้วเนี่ยชีวิตก็ไม่มีอะไรมากชีวิตของเราจริงๆมันคือแต่ละวันฮะแต่ละวันที่ได้ผ่านพ้นไปไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนของโลกใบนี้ทุกคนก็มีชีวิตแค่แต่ละวันแต่ละวันที่ว่านี้จะกี่วันก็ตามจำนวนที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้อาจจะสั้นยาวไม่เหมือนกันซึ่งจริงๆเนี่ยผมและคุณผู้ชมเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่ละวันที่ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับไม่มีใครอยู่เป็นหลักแสนวันเราอยู่กันตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหมดลมหายใจก็ สองหมื่น กว่าวันใครอยู่ครบจำนวนที่พระองค์กำหนดไว้แล้วเขาก็จะจากไปก่อนไม่มีใครเลื่อนกำหนดที่อัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาเอาไว้ได้หรืออยากจะเลื่อนเข้ามาก็ทำไม่ได้ดังนั้นผู้ศรัทธาอย่างพวกเราคุณผู้ชมควรจะสรุปได้นานแล้วครับว่าไม่ว่าผมและท่านเนี่ยจะเป็นใครก็ตามเราต้องทำในแต่ละวันที่ผ่านพ้นไปให้ได้อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ให้มากที่สุดเพราะการที่มีแต่ละวันที่อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เนี่ยทุกๆแต่ละวันเนี่ยจะเป็นวันที่ดีงามยิ่งครับไม่มีอะไรในโลกใบนี้เปรียบได้กับสถานะที่ยิ่งใหญ่คือสถานะที่เราใช้ในแต่ละวันที่ผ่านพ้นไปด้วยจิตใจที่รำลึกถึงพระองค์นี่คือชีวิตที่ดีงามที่สุดแล้วจริงๆชีวิตของคนเรามีความฝันมากมายเป็นเรื่องธรรมดานะครับคุณผู้ชมบางคนอาจจะมีความปรารถนาจนอยากจะไปถึงให้ขอบฟ้าเลยแต่ยังไงก็ตามความสุขที่แท้จริงในชีวิตของแต่ละวันที่ผ่านไปซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริงของชีวิตผู้ศรัทธาคือการที่เขาใช้ในชั่วโมงของแต่ละวันของเขาเนี่ยได้คิดถึงพระเจ้าของเขาได้นึกถึงพระองค์อยู่เสมอเราต้องมองชีวิตในแบบนี้ครับเขาเรียกว่าจัดระเบียบการมองให้คมชัดเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของความฝันและ passion อื่นๆของตัวเองจนทำให้ในแต่ละวันผ่านพ้นไปโดยไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์หรือว่าคิดถึงอัลลอฮ์เนี่ยน้อยมากเหลือเกินหรือบางวันเราอาจจะไม่ได้คิดถึงเลยละหมาดผ่านไปแบบบางๆแบบไม่มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยความขุ่นมัวเกิดขึ้นในหัวใจมันอยู่กับเรื่องราวของคนนั้นคนนี้คุณผู้ชมเอาการแพ้เอาการชนะแล้วก็เรื่องการฝันถึงแต่ความสุขสบายในดุนยาเรื่องของเงินทองเรื่องของกิตติยศชื่อเสียงผ่านไปในแต่ละวันต้องให้เป็นวันที่สามารถคิดถึงอัลลอฮ์ได้อย่างต่อเนื่องจะละหมาดก็ละหมาดพร้อมกับสุญูดด้วยความสำนึกถึงการเป็นบ่าวที่ยอมจำนนมากๆคำพูดที่สวยงามเช่นอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เนี่ยการกล่าวอิสติฆฟาร์การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เนี่ยให้หมั่นได้ทำเพราะนั่นคือการทำให้แต่ละวันของเราเนี่ยมีคุณค่าและสามารถเป็นสาเหตุในการส่งตัวเราเนี่ยผ่านไปอยู่สู่ชีวิตที่นิรันดร์อย่างมีความสุขผ่านไปสู่ช่วงเวลาที่อยู่ในความรักในความพอพระทัยของอัลลอฮ์เนี่ยอย่างแท้จริงคุณผู้ชม